โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมช่อง New World เก่าทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผม แต่ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องไปนะครับ เป็น Ed Touch นั่นเองนะ เพราะว่าผมชอบกินทาร์ตไข่ก็เลยตั้งชื่อนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอตัวม่วงๆนะฮะ ก็สำหรับทักษะ สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมก็ได้ขอจบซีรีส์ลงในเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ เอ่อ คิดถึงทักษะ สองพันยี่สิบ เนี่ย อยากให้ผมทำ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยอยากดู สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อครับผม คือบางคนเนี่ยครับยังฝึกทักษะในปี สองพันยี่สิบ ที่ผมทำคลิปไว้เนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่อยากเร่งรัดนะครับในการมาทำ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทักษะ เอ่อ ไม่ใช่ทักษะแล้วกัน เป็นความรู้เล็กๆครับสำหรับการเล่นรูบิกให้เร็วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสับรูบิกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมสับรูบิกมั่วแล้วนะครับ เออ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนที่เล่นรูบิกได้เร็วที่สุดนะครับ แทบจะในโลกนี้เลยก็ได้นะ ผมไม่หลงตัวเองนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้คุณจะเข้าใจครับ เออ การเล่นรูบิกที่จริงนะครับ คุณจะสังเกตว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันแค่ เอ่อ มันจะยากใช่ไหมว่าทำทีละอันทีละหน้า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คุณถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย มันจะเป็นคู่อย่างนี้ครับ เห็นไหม จะเป็นคู่อย่างนี้ คู่อย่างนี้ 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 คู่อย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ใช่แบบว่าถ้าเป็นทางคณิตศาสตร์หลักความน่าจะเป็นมันจะไม่ใช่ที่อย่างที่คุณคิดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะครับ เอ่อ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นการคลิกเล่นให้ดูนะครับ คือผมเล่นไวจนขนาดที่ว่าผมเนี่ย ถ้าเป็นในการแข่งขันจะวางมือใช่ไหม แล้วก็วางมือปุ๊บแล้วก็จับแล้วก็วาง ดูครับ เครื่องจับ เครื่องจับเวลาใช้กับผมไม่ได้ นี่ฮะ ผมเล่นไวไหม ผมเล่นไวไหม อ่า ถึงผมจะทำไม่ได้นะครับ แต่ผมเล่นไวมาก นี่ฮะ ผมไม่ได้บอกนะครับผมว่าผมทำได้ ผมแค่บอกว่าผมเล่นไวนั่นเอง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูทักษะ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สามารถทักได้นะครับผม ไม่ ไม่ใช่ทักดิ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะมาทำ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อกันนะครับ ผมสปอยเลยนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปสอนหักนิ้วให้ดังที่สุดในโลก ขอบคุณครับ